ถ้าเอาลูกโป่งปะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เป็นที่ของเฮาแล้วใกล้เป็นที่ของเฮาแล้วเฮาถ้าเอาเมียบ้านเนาะอีหลาสิเอาจักอีหลาสิเอาจักลูกเตรียมตัวเด้อจอบมาโดนจอบมาโดนไปสิเอาลูกโป่งลุงตั้มฮะ
โดนแล้ว
เออสิเอาไปหยังลูกโป่ง
จะเอาไปเล่น
เตรียมตัวเด้อกระสันปลาอ่อนเอาเด้ให้ปลาอ่อนบ่
เตรียมตัวแล้ว
ป่าจองไปจองไป
จองแล้ว
อยากได้สีไหน
อยากได้
ฮะ
ยิงยันยอน
ใหญ่ลูกโป่งลุงตั้มเด้จองโดนแล้วมันบ่เทิงอยากนอนโอ้ย
จะเอายันยอน
เอาใหญ่ๆอืมเฮ้ยนั่นแล้วให้อยากได้ลูกโป่งเมียบ้านโอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมมามาป้าจะไปจอบใกล้แล้วใกล้แล้วป้าจะไปจอบเร็วๆใกล้ได้แล้วนั่นนั่นนั่นสิเป็นของเฮาแล้วลูกโป่งสิเป็นของเฮาแล้ว
ยังเอาลูกโป่งเจอน้อยๆ
เออจอบข้าวเดียวเดี๋ยวป้าจะพาไปเอา
ทุกคนอยากเอาลูกโป่งน้อย
ไหน ลูกโป่งใหญ่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลุงตั้มเผลอก่อนเฮาจังลักเมียบ้านเนาะโอ้ยอยากได้ลูกโป่งหลายจนมาหาวเอ๊ะ
อุ๊ย
เฮ้เฮ้
อยากได้
เอ้ย
นั่น
สิเอาสิเอาไปหยัง
นั่นนั่นนั่นจะเอาไปเล่น
พี่ลิน เอาไปเล่นใสหาเธอจะเอาลูกโป่งไปเล่นที่ไหนบอกฉันสิ
อ๋อรู้เปล่าว่ามวน
โอ้ยขอโทษถ้างั้นน่ะหนูจะเอาไปให้หนูจะเอาไปเล่นที่ไหนคะ
เล่นอยู่บ้าน
โอ้ยอยู่บ้านลูกลูกโป่งไก่เป็นน้องเฮาแล้วอดเอา
ลูกโป่งนี่ไงกันเป็น
เอออดเอาได้บ่ประมาณจักสองนาทีสิได้บ่
อันนี้ละได้จ้า
เอ อเฮาต้องอดเอาเด้เฮาต้องมีความอดทนการอยากได้ลูกโป่งเฮาต้องมีความอดทนเข้าใจบ่อืมอืมสิได้เป็นของพวกเฮาแล้วเย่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 เฮาเตรียมตัวเอาเลยเออเตรียมตัวเอาเป็นต้องเป็นของเฮาลูกโป่งสิเป็นของผู้อื่นบ่ได้ต้องเป็นของพวกเฮาต้องเป็นของพวกเฮาสองคนโอเคบ่ต้องต้องให้ได้ลูกโป่งต้องเป็นของเฮาสองคนมานี่ดูวางแผนดูลูกโป่งของลุงตั้มต้องเป็นของพวกเฮาสองคนโอเคปะ
เราจะเอาตัวน้อยๆ
เอาตัวใหญ่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลุงตั้มกับลุงนกเผลอก่อนเฮาก็ไปลักลูกโป่งโอเคปะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวนะป้าสิพาไปลักโอเคปะอืมได้แล้วได้แล้วได้แล้วมิลิน
แอบเอาได้
เอาได้แล้วเมียบ้านนอนเฮาพอแล้วนะในที่สุดลูกโป่งก็เป็นของเฮาการวางแผนเอาลูกโป่งของเฮาอืมบาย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 นะโอเค